ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ดรธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์อาชีพเก็บสะสมคะแนน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพดิวิชั่นหนึ่ง รายการที่หก อีมิแน้นท์ แอร์ ทรู อุดรธานีคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีนายสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย นายแสวงสิริจันทโรภาสประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี นายแพทย์ธวัชชัยศศิประภา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอุดรธานี ร่วมในงาน นายธีรพัฒน์คุณปุระ คณะผู้จัดการแข่งขันกล่าวว่าการแข่งขันในวันนี้เกิดขึ้นได้ ด้วยความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของภาคเอกชน ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค เพื่อสนับสนุนและพัฒนานักกีฬาสนุกเกอร์ระดับอาชีพ ให้มีความสามารถพัฒนาตนเองสู่ศักยภาพสูงสุด คณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬามีความเชื่อมั่นว่าการจัดกิจกรรมนี้นอกจากจะเกิดประโยชน์ในการพัฒนานักกีฬาสนุกเกอร์ในระดับอาชีพแล้ว ยังมีประโยชน์ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน และบุคคลทั่วไป สนใจในกีฬาสนุกเกอร์มากขึ้น และอาจนำไปสู่การเป็นนักสนุกเกอร์มืออาชีพ และยังเป็นการสร้างการรับรู้ถึงความพร้อมของจังหวัด ในการเปิดเมือง การจัดกิจกรรมภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด การแข่งขันในครั้งนี้นอกจากจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาคัดเลือกนักกีฬาสนุกเกอร์ในระดับประเทศแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้บุคคลและเยาวชนทั่วไปสนใจในการเล่นกีฬาประเภทสนุกเกอร์ เพิ่มขึ้นอย่างกว้างขวาง รวมถึงความสนใจในการพัฒนาตนเองเข้าสู่นักกีฬาระดับอาชีพอีกด้วยในรอบสองปีที่ผ่านมา